เอฟ เอ็กซ์ ดับเบิลยู ซี คืออะไร เอฟ เอ็กซ์ ดับเบิลยู ซี คือคลับของนักเทรด ที่นี่เป็นแหล่งรวมของนักเทรดเดอร์ เรามีเครื่องดื่ม มีบรรยากาศของการเป็นนักเทรด สถานที่เราอำนวยความสะดวกสำหรับคนเป็นนักเทรด นักลงทุนมืออาชีพ เรายินดีที่จะดูแลมีอาจารย์คอยให้คำแนะนำ แล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นนักเทรดร่วมกันอยู่ที่แห่งนี้จำนวนมาก ธุรกิจ Forex คืออะไรทำได้จริงหรือไม่ ธุรกิจ Forex คือธุรกิจที่ลงทุน ลงทุน เก็งกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ธุรกิจนี้อาจจะดูเหมือนใหม่สำหรับเมืองไทย แต่เป็นธุรกิจที่กำเนิดเกิดมาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นธุรกิจที่แพร่หลายอยู่ในต่างประเทศ ประเทศเราตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณ Wi-Fi เสถียรและดีมาก จึงมีการลงทุนผ่านทางระบบออนไลน์อินเทอร์เน็ต การทำกำไรกับตลาดธุรกิจ Forex นี้สามารถทำกำไรได้แม้กระทั่งทุนน้อยๆ เราสามารถทำกำไรได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หยุดเสาร์อาทิตย์